สวัสดีครับ พบกับผมช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร วันนี้ ผมจะมา พูดถึงข้อดีข้อเสียของการ ใช้เจ้า Yamaha Finn ก่อนอื่นเลย เราจะมาพูดถึงเรื่อง CC ของเจ้า Yamaha Finn นะผม เป็น 115 cc เป็นระบบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ 1 ลูกสูบ วันนี้ผมจะ มารีวิวการใช้งาน เจ้า Yamaha Finn ข้อดีและข้อเสีย ทำไมถึง เลือก ซื้อเจ้า Yamaha Finn เหตุผล ของการซื้อเจ้า Yamaha Finn ก่อนอื่นเลยครับ ทำไมถึงเลือกซื้อเจ้า Yamaha Finn ขอเท้าความก่อนนะครับ พอดีผมเกิดอุบัติเหตุทำให้ ขาหัก รถคันเก่าของผมมัน เป็นสตาร์ทเท้า ทีนี้ผมก็จะไปหาซื้อ รถแบบ ที่มีสตาร์ทมือ ก็พอดีมาเจอเจ้า Yamaha Finn นะครับผม เจ้า Yamaha Finn ของผมนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวดัมเบรกนี่ครับ ตัวดัมเบรก เป็นตัวดัมเบรกแต่เป็นสตาร์ทมือนะครับผม นี่ครับ เป็นสตาร์ทมือ พอดีผมเกิดอุบัติเหตุ ทำให้สตาร์ทเท้าไม่ได้ ก็มาเจอตัวนี้แล้วครับผม Yamaha Finn ตัวเริ่มต้นนี้ครับผม ได้สตาร์ทมือมาด้วย ก่อนอื่นเลยก็จะขอพูด ถึงข้อดีก่อนนะครับผม ข้อดีของเจ้า Yamaha Finn ก็ นี่ครับ เป็นตัวนี้ครับผม ที่เก็บน้ำครับ ใส่น้ำได้ แล้วก็ มีที่เปิดเบาะครับผม เป็นตรงเนี้ย ไข เราไม่ต้องมาไขตรงเนี้ย สามารถไขตรง กุญแจด้านหน้าได้เลยครับ ราคาที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 38,500 ครับผม เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม เป็นดรัมเบรกสตาร์ท มือ ตอนนี้ผมใช้งานมาแล้ว ก็ประมาณ 9,483 กิโลครับผม ก็ถ้าขับกลับก็ประมาณสัก ตีไปเกือบหมื่นนะครับผม ก็ จะเข้าหมื่นโลแล้วผม ข้อดี อีกอย่างนะครับผม ผมใช้ วิ่งตามเขานะครับผม ผมชอบขับรถเที่ยวตามภูเขาครับผม แรงดีครับ แรงไม่ตก ก็เพราะผมก็เคยใช้เจ้า Yamaha Finn นะครับผม ขับขี่ เดินทางไกล จาก ชายแดนไทย พม่าไป ชายแดนไทยกัมพูชานะครับผม ระยะทางก็ประมาณ 1,160 กว่าโล ก็ตีไปประมาณสัก 1,200 โลนะครับผม ก็การขับขี่ก็ ไปถึงจุดหมายโดยไม่มีปัญหานะครับ เจ้า Yamaha Finn น้ำมันถังหนึ่งก็ เติมได้ประมาณสัก 4 ลิตรนะครับ อัตราค่าเฉลี่ยของการใช้น้ำมันมันก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยนะครับผม ผมเคย เติมเต็มถัง ประมาณ 4 ลิตร ถ้าบิด ประมาณ 190 น้ำมันถังหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 190 โลถึง 200 โลครับ ถ้าว่าบิด ประมาณ 80 70 น้ำมัน ถังหนึ่งก็ จะอยู่ ก็จะวิ่งได้ประมาณสัก 220 โลนะครับผม มันขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยนะครับผม ถ้าเราขับช้า มันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นอีกครับ ถ้าขี่ประมาณ 60-50 นี่ก็ อัตราค่าเฉลี่ยก็จะได้ประมาณสัก น้ำมันถังหนึ่งก็ประมาณ240 กิโลได้ครับ 250 อยู่ที่เราขับขี่ด้วย ถ้าเราขับเร็วมันก็กินน้ำมันครับ ขับช้าก็ประหยัดครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟหน้าของเจ้า Yamaha Finn กันนะ ไฟหน้าของเจ้า Yamaha Finn ก็ เป็น หลอดไฮโดรเจนอยู่ครับ ข้างหน้าก็มีไฟ ส่องสว่าง ตอนกลางวันครับผม เป็นหลอดไฮโดรเจนครับ ก็รวมๆดูแล้วก็สวยดีครับผม ชอบมากครับผม ประทับใจมากครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียนะครับผมที่ผมใช้มา1,000 โลแรกครับผม ไอ้ตรงนี้ครับมันรั่วครับผม มันซึมออกมา เขาเรียกว่าอะไรครับปั๊มติ๊กเปล่าครับตรงเนี้ย มันมีน้ำมัน ซึมออกมา แต่ผมก็เคยเข้าศูนย์ไปแล้วนะครับผม ไปถึงเขาก็เปลี่ยนให้เลย แต่ว่ามันก็ยังซึมอีกครับ เหมือนมันมีคราบน้ำมันซึมออกมา
และข้อเสียอีกอย่างก็เป็นการเข้าเกียร์ยากครับ ก็จะเป็นแต่ช่วงแรกๆ 1,000 โล 2,000 โล พอนานๆไปอาการเข้าเกียร์ก็ เริ่มหายไป จะเป็นแต่ตอนใหม่ๆ พอขับ ได้สัก 4-5,000 โลอาการเข้าเกียร์ยากก็หายไป
นอกนั้นข้อเสียก็ ไม่มีอะไรครับผม ก็ใช้งานเป็นปกติครับผม เรื่องโช้คก็ มันก็ไม่กระด้างมากครับผม มันก็เหมาะสมกับราคาครับ ถ้าใครอยากให้มันนิ่มๆหน่อยก็เปลี่ยนใหม่ แต่สำหรับผมก็เหมาะกับผมดีครับ แบบ standard โรงงานครับผม รถผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับผม เป็น standard จากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับผม ครับ เราจะมาทำการทดสอบ Yamaha Finn ความเร็ว 0 ถึง 100 กับ Top Speed ก็อัตราทำความเร็วที่ผมทำได้ 0 ถึง 100 ก็อยู่ประมาณ 29 วินาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักผู้ขับขี่ด้วยนะครับผม น้ำหนักของผมก็ประมาณ 60 กิโล รวมกับสิ่งของอยู่ท้ายรถอีก 10 กว่ากิโล รวมๆก็ประมาณ 70 กว่ากิโล
Top Speed ของ Yamaha Finn ที่ผมทำได้ไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถ Yamaha Finn ของผมนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมเป็น standard จากโรงงาน ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผม คลิปต่อไปเราจะเอาเจ้า Yamaha Finn ไปขึ้นจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย จุดกางเต็นท์กิ่วลม ก็สุดท้ายนี้ขอฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ คลิปต่อไปเราจะเอาเจ้า Yamaha Finn ไปลุยจุดกางเต็นท์สูงสุดของประเทศไทย จะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมาว่า Yamaha Finn ขึ้นจุดกางเต็นท์สูงสุดของประเทศไทยไหวไหม เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Yamaha Finn ลองไปขึ้นดูว่ามันไหวหรือเปล่า เส้นทางจะคดเคี้ยวขนาดไหนและสูงชันขนาดไหน ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผม